สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัย ลำเพลิน Official ครับตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางครับพี่น้อง หลังจาก ทำการแสดงแล้วนะครับข้างวัดบางปิ้งครับเมื่อนี้ตื่นประทัดเตยล่าพี่น้อง นี่ เดินทางแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้สุขาภิบาลสามบิ๊กซีเนาะ ห้าบิ๊กซี เจอกันนะครับ โอกาสหน้าเรามาอีกนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ เวทีเดี๋ยวก็เสร็จนะครับอันนี้ไฟประกอบฉาก นะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้เราเลิกตีสามครับวันนี้ เมื่อกี้เล่นเสร็จแล้วเลิกตีสาม ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคน ขอบคุณกำลังใจนะครับ เตรียมตัวเดินทาง ต่อเต่าก็เตรียมตัวเดินทางสวัสดีตอนเช้า ครับ เช้าที่สดใส เริ่มลงตัวทุกอย่างแล้วนะครับ เริ่มเลิกตัวทุกอย่างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง เออ เซ็ตกุญแจ ตาดรถเลย ถอดไฟแล้วบ่ เก็บไฟแล้วบ่
เก็บได้บ่
เก็บเลยยังมาแล้ว ตาดรถเลย ปิดแอร์ก่อนซิด ซิด ปิดแอร์เห็นไหม รีโมทขาวรีโมทขาว แอร์รถน่ะรีโมทขาวในติ๊บเขาน่ะกดปิดแอร์ก่อน จักโลตุ้ยตุ้ยตุ้ยจักโล ห้าสิบ ไกลเติบ ห้าสิบโลครับวันนี้ เล่นเล่นไซส์กอมือนี่ บิ๊กซีสุขาภิบาลสามบ่ บางกับ บางม้าบ่ อาบน้ำอุ่นไม่แห้งไม่แห้งไหม วันที่สิบเอ็ดอ่า ผมเดินทางกลับวันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบสองต้องกลับอุบลนะครับ ปรับอุบลด่วนเพราะว่าไปอั่น ซื้อที่เพิ่นไว้เพิ่นสิอั่นโอนให้นะครับ โอ้สุดยอดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม ห้าสิบโลไกลเติบอยู่ในกรุงเทพรถติดได้นำเช้า
รถติดได้ยามเช้าครับไปสวยเล็กน้อยเล็กน้อยก็ไม่ น่าสิน่าขึ้นรถปั๊บเปล่า
คนไปละคน
ไม่ว่าเขามาเนาะ
ฮะ บ่
แถมแล้วใส่
บ่คนหลายอยู่ได้เนาะ อาญะอีกแล้ว
ลูกชาย ลูกชาย มาขออีก ได้ แค่ไปรับขวา แค่ได้ขวาให้เขาซื้อด้วย
ครับพี่น้องครับ กาดนะครับ
ไอ้นั่นไม่ได้ไอ้ ไอ้เป็นเขาจะไอ้บวช
อ๋อ
หัวทอดนะ
ไปละไปแล้วอ้าวเดินทางปลอดภัย ทีมงานครับ ทุเรียนมัดดีๆเด้อทุเรียน มัดแน่นๆ มัดแน่นๆไว้หน้ารถ
ช่วยนั่งไหนนั่งหนาหรือ
บ่แล้วเนาะ
นอนบ่
เป็นหยัง บักนั้นมันสิไปนำบ่
บ่เขาจะโอน
โอ้เอาไว้ทางหน้าเลยคือจั่งว่าบักใดสิมาไปนำ
บักตลกผมก็
มันไปไสบัด มันว่าผ่านคลองเตยบ่บ่รู้แหล้วข้อยว่า ผ่านอยู่ติคลองเตย
บ่แล้ว
เออ เจ้าคือว่าผ่านอยู่มันว่า
ขึ้นมาขึ้นทางด่วนไหม
เออ
ทำบ่แล่นทางใต้รถหลายก็ว่าไปสวยวันนี้ไหมไปเดี๋ยว
อ่ะพ้อกันอยู่งานครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ